ข่าวร้อนวงการฟุตบอล จากดีลช็อกของฟลอเรียน Wirtz ลิเวอร์พูล 150 ล้านยูโร ถึงดีลเมยองล่มของเชลซี เดอ บรอยน์จ่อนาโปลี และไบโนกิตเทนส์ที่ยังลุ้นหนัก อยากรู้ว่าตลาดนักเตะจะเดือดแค่ไหน มาลุ้นไปด้วยกัน ข่าวช็อกวงการ ลิเวอร์พูลตกลงคว้าตัวฟลอเรียน Wirtz ดาวรุ่งพุ่งแรงจากเลเวอร์คูเซนดีลนี้จะพาหงส์แดงบินสูงแค่ไหน มาลุ้นกัน ลิเวอร์พูลตกลงกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนสำหรับดีลฟลอเรียน Wirtz มูลค่าสูงถึง 150 ล้านยูโร รวมโบนัส โดยนักเตะวัย 22 ปี ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับลิเวอร์พูลเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน และกำลังจะเข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาในเร็ววันนี้ ฟลอเรียน Wirtz ซึ่งเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรุกที่ดีที่สุดในยุโรป ถูกมองว่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในแดนกลางของหงส์แดง การย้ายครั้งนี้ถือเป็นดีลประวัติศาสตร์ของสโมสร ข่าวใหญ่จากอิตาลี เควิน เดอ บรอยน์เตรียมปิดดีลย้ายไปนาโปลีซูเปอร์สตาร์จะสร้างความตื่นเต้นในเซเรียอาได้แค่ไหน นาโปลีกำลังเร่งเครื่องเพื่อคว้าเควิน เดอ บรอยน์เพลย์เมเกอร์ตัวเก่าจาก Manchester City โดยวางแผนให้เข้ารับการตรวจร่างกายในวันพฤหัสบดีนี้ 12 มิถุนายน 2568 คาดว่าเดอ บรอยน์จะเซ็นสัญญาในเร็ววัน และดีลนี้ใกล้ถึงจุด Here we go แล้ว การย้ายครั้งนี้อาจเป็นการพลิกโฉมครั้งใหญ่ของนาโปลีในเซเรียอาด้วยประสบการณ์และวิสัยทัศน์ของเดอ บรอยน์ที่ยังคงอยู่ในระดับท็อป เชลซียังไม่ยอมแพ้ ดอร์ทมุนด์ปัดข้อเสนอไบโนกิตเทนส์แต่เจรจายังไม่จบ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังคงปฏิเสธข้อเสนอจากเชลซีสำหรับเจมี่ไบโนกิตเทนส์ปีกดาวรุ่งวัย 20 ปี โดยล่าสุดเรียกร้องค่าตัว 65 ล้านยูโรรวมโบนัส อย่างไรก็ตาม การเจรจาจะดำเนินต่อไป แม้จะเลยช่วงฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพไบโนกิตเทนส์ต้องการย้ายมาร่วมทีมสิงโตน้ำเงินคราม หลังจากข้อเสนอ 50 ล้านยูโรถูกปฏิเสธ เชลซีเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่เพื่อคว้าตัวเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ ข่าวใหญ่จากสเปน บาร์เซโลนาปิดดีลคว้าโจนกาเซียนายทวารดาวรุ่ง เขาจะเป็นอนาคตของทีมหรือไม่ บาร์เซโลนาบรรลุข้อตกลงคว้าโจนกาเซีย ผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวสเปนจากเอสปันยอน โดยเอกสารทุกอย่างพร้อมแล้ว ค่าฉีกสัญญาจะถูกจ่ายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และอาจเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า กาเซียจะเซ็นสัญญา 5 ปีกับบาร์ซ่า ซึ่งถือเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญในตำแหน่งผู้รักษาประตูเพื่ออนาคตของทีม การย้ายครั้งนี้จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้แนวรับของบาร์เซโลนาในระยะยาว ช็อกวงการ ดีลเมยองล่ม เชลซียกเลิกเจรจามิลานปฏิเสธจ่าย ดีลระหว่างเชลซีและเอซีมิลานสำหรับไม้เมยองล่มลงอย่างเป็นทางการ เนื่องจากเชลซีไม่ยอมจ่ายค่าตัวที่มิลานเรียกร้อง ซึ่งสูงเกิน 15 ล้านยูโร มิลานพยายามเรียก 25 ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้ไม่ทัน deadline ทัวร์นาเมนต์ที่เริ่มวันที่ 15 มิถุนายน 2568 เชลซียังคงมั่นใจในโรเบิร์ต ซานเชส ฟิลิป ยอร์เกนเซน และดาวรุ่งไมค์เพนเดอร์สสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตู ข่าวร้อนจากพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลเร่งปิดดีลมีลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายดาวรุ่ง หงแดงจะได้ตัวเมื่อไหร่ การย้ายทีมของมีลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายวัย 21 ปีจากบอร์นมัธไปลิเวอร์พูลใกล้ถึงบทสรุป โดยการเจรจารอบสุดท้ายจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แม้ดีลนี้จะไม่เสร็จทันวันนี้ 11 มิถุนายน 2568 แต่ลิเวอร์พูลและบอร์นมัธจะพบกันอีกครั้งเพื่อปิดดีล บอร์นมัธเล็งอาเดียนทรูปแฟร์จากแรนส์เป็นตัวแทนของเคอร์เคส การย้ายครั้งนี้จะเสริมความแข็งแกร่งให้แนวรับของหงแดงอย่างแน่นอน ตลาดนักเตะเดือดทุกวินาที อย่าพลาดทุกดีลสุดช็อกและข่าวร้อนวงการฟุตบอล กดติดตามข่าวฟุตบอลเลย แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของความมันนี้